ช่วงนี้ทานเก่งมาก ทั้งของทอดของมันของปิ้งย่าง ขนมปัง เบอร์เกอร์ นู่นนี่นั่น ชายงชาเย็น กินหมด แล้วด้วยความชะล่าใจ พอไปชั่งน้ำหนัก โอ้โห ช็อกคาเครื่องชั่งเลยจ้ะแม่ พออายุเยอะขึ้นระบบเผาผลาญก็ลดลง แล้วดูสิ ขาก็เบียด พุงก็ใหญ่ หูน่าเกลียดมากเลยอะใหม่เลยหาข้อมูลแล้วก็รีวิวเยอะมาก เพราะเราเป็นคนค่อนข้างเรื่องเยอะเกี่ยวกับอะไรที่ต้องเข้าสู่ร่างกาย จนได้มาเจอตัวนี้เลยค่ะ MiNergy Plus ที่ใหม่เลือกทานเพราะเป็นนวัตกรรมไวลีน นวัตกรรมล่าสุดที่ช่วยปิดสวิตช์ความอ้วนได้ ตัวนี้ช่วยลดขนาดเซลล์ไขมันหน้าท้อง ต้นขา แขน ทุกส่วนในร่างกายที่ตรงจุด โดยมีส่วนผสมของชาเขียวธรรมชาติ จะช่วยปรับฮอร์โมนระบบเผาผลาญไขมันออกทางปัสสาวะ 1 เม็ดเผาผลาญเท่ากับ 200 แคลอรี่ เหมือนเราวิ่ง 15 นาทีเลย ส่วนผสมของ MiNergy Plus เป็นนวัตกรรมจากต่างประเทศทั้งหมด เห็นผลตั้งแต่แคปซูลแรก จะรู้สึกเลยว่าอิ่มนานขึ้น คุมหิว ลดการกินจุกจิกได้ ใหม่ก็เลยทานต่อเนื่องมา 7 วัน รู้สึกพึงพอใจกับผลลัพธ์มาก
จนตอนนี้นะคะ ใหม่มั่นใจในรูปร่างตัวเองมากยิ่งขึ้น กล้าที่จะใส่ชุดว่ายน้ำกล้าที่จะประกวดนางงาม ต้องขอบคุณ MiNergy Plus เลยค่ะ และใหม่นะคะ อยากให้ทุกคนได้ลองตัวนี้กันนะคะ จะบอกว่าจะเห็นผลดีมากๆเลยค่ะ